ช่อง Polawat ครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่นำเหรียญสะสมมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ อันนี้เพิ่งได้มานะครับ ได้มาประมาณ 3-4 วาระนะฮะ นี่ครับ เป็นวาระที่ 40 ครับผม ครบรอบ 150 ปี แห่งวันประสูติองค์เสนาบดี กระทรวงพระคลังมหาสมบัตินะครับ ด้านหน้านะครับเป็นรูปของ สมเด็จพระเจ้า บรมวงศ์เธอเจ้าฟ้า จตุรนรัศมีนะครับ กรมพระคลังนะฮะ นี่ครับเป็นเหรียญด้านหน้านะฮะ อันนี้จะชัดหน่อยนะครับ จำนวนการผลิตก็คือ วาระนี้นะฮะ 5 ล้านเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูเพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะฮะ ฟึบเป็นเหรียญโลหะ24นะครับ ราคา 10 บาทนะครับ ราคา 10 บาท จะชัดหน่อย ด้านหลังนะครับก็จะมีตราสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลัง 150 ปีนะฮะ กระทรวงพระคลังมหาสมบัติ 13 มกราคม 2549 เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ผมได้มาประมาณสัก 3 เหรียญนะฮะ ของวาระนี้นะครับ วาระที่ 40 จำนวนการผลิต 5 ล้านเหรียญ โอ้ กว่าจะได้มาก็ ค่อยๆสอบถามไปเรื่อยๆนะฮะ กับผู้ที่สะสมแล้วก็แลกเปลี่ยนเหรียญ อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ ครบรอบ 150 ปี ด้านหน้าครับ พิมพ์ยังชัดมากนะฮะเนี่ย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับ เดี๋ยวถ้าเกิดได้วาระ ใหม่มาเดี๋ยวผมเอามาลงให้เพื่อนๆ ได้รับชมอีกนะฮะ อันนี้เป็นวาระที่ 40 ขอบคุณครับ